เดี๋ยวในคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำมือถือที่เป็นอดีตเรือธงของแต่ละค่ายครับที่ตอนเนี้ยมือสองเนี่ยขายกันแบบราคาโคตรคุ้มถ้าซื้อไปเนี่ยแบบคุ้มมากๆและที่สำคัญนะประกันยังเหลือด้วยครับซื้อไปบอกว่ามีแต่คุ้มแล้วก็คุ้มครับเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับอยู่ผมครับ SpecIT ครับวันนี้ผมจะพาไปดูมือถือเรือธงของแต่ละค่ายที่เปิดตัวปีที่แล้ว 2024 แล้วตอนนี้ก็ยังมีขายเป็นอดีตเรือธงเรียกอย่างนี้ดีกว่าเป็นมือถือที่เปิดตัวปี 2024 ปีที่แล้วซึ่งเป็นมือถือเรือธงของปีที่แล้วเป็นในส่วนของฝั่ง Android นะครับก็จะมี Huawei Samsung แล้วก็ Xiaomi 3 แบรนด์ที่ผมข้อมูลมาให้บอกเลยว่าแต่ละตัวราคาแบบมือสองโคตรโหดแบบโคตรคุ้มอ่ะถ้าใครมีงบจำกัดแล้วได้มือสองพวกนี้ไปนะคือคุ้มมากๆและที่สำคัญครับมีประกันเหลือด้วยนะที่ผมไปเช็คราคามาเดี๋ยวไปดูกันเริ่มกันที่ค่ายแรกก่อนเลยครับ Huawei ครับ Huawei นี้ก็ต้องบอกตรงๆนะว่าตั้งแต่โดนตัดขาด Google ไปเนี่ยแรกๆดูเหมือนว่าจะไปไม่รอดนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ย Pura 70 Pura 80 ออกมาเนี่ยเฉิดฉายแบบ เฉิดฉายมากๆโคตรโคตรเทพอ่ะก็เขาพัฒนากล้องของเขาเองชื่อว่า X-Mate เนี่ยตัวนี้ถ่ายรูป Portrait ได้โคตรสวยคือแบบโคตรประทับใจอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในส่วนของตัว Pura 70 Pro แล้วก็ 70 Ultra ครับสำหรับตัวมือ 2 ของ Pura 70 Pro แล้วก็ 70 Ultra เนี่ยบอกก่อนเลยว่าราคาตัวนี้คุ้มมากๆมือ 2 ของ 70 Pro อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทประกันเหลือด้วยนะส่วนตัว 70 Ultra เนี่ยถ้าประกันเหลือก็ สตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆหาได้แล้วในส่วนของตัว 70 Pro เองเนี่ยผมเคยใช้มาก่อนนะบอกเลยว่า Portrait โคตรเทพเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างให้ดูคือถ่ายจากตัว 70 Pro นะถ้าเป็นตัว Ultra นี่จะขนาดไหนเพราะว่าตัว Ultra เนี่ยมันมีเลนส์ยืดหดได้ด้วยปรับค่ารูรับแสงได้ถึง4 step ด้วยกันครับสำหรับหัวเว่ยเองนะครับสร้างชื่อเสียงเรื่องการถ่ายภาพมาตั้งแต่สมัยร่วมมือกับ Leica แล้วตอนนี้นะหันมาพัฒนาเองกับ Xmate เพราะว่าหมดสัญญากับ Leica ไปคุณภาพแม่งโคตรโหด ใครที่ชอบสายกล้องจ๋าๆเนี่ยหัวเว่ยเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ Portrait การถ่ายภาพงานวิดีโอของตัวนี้ก็ถ่ายได้ที่ 4K 60 เฟรมมี OS กันสั่นนิ่งๆเหมือนกันครับแล้วก็ถ่ายในที่แสงน้อยกลางคืนเนี่ยหัวเว่ยเนี่ยเด่นมากๆในเรื่องของชิปกันบ้างครับหลังจากที่โดนเตะตัดขามานานเนี่ยตอนนี้หัวเว่ยก็ได้พัฒนาชิปของตัวเองขึ้นมาครับก็เป็นชื่อเดิมคิรินครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบ7นาโนเมตรที่ผมเห็นตอนแรกนะก็แอบตกใจว่าฮะชิป 7 นาโนเมตรมาอยู่ในปี 2024-2025 เหรอ พอผมได้มาลองใช้งานจริงๆสำหรับชิปคิริน 9010 เนี่ยก็บอกได้เลยว่าประทับใจในระดับหนึ่งเลย เรื่องของความร้อนแล้วก็การจัดการทรัพยากรเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีมากๆ ในสองการเล่นเกมตัวนี้ก็เล่นได้ลื่นๆครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เหมาะสักเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้แรงเท่าพวกของ Snapdragon ครับส่วนแรมเนี่ยรุ่นตัว Pro เนี่ยจะให้แรม 12 ROM 512 ตัว Ultra จะให้แรมมาที่ 16 แล้วก็ ROM 512 ครับส่วนเรื่องบริการ Google ครับใครที่ยังไม่เคยใช้ Huawei แล้วก็ยังกังวลเรื่องนี้นะลองเปิดใจใช้ดูสักรุ่นหนึ่งผมบอกเลยว่า ผมก็รู้สึกกังวลนะว่ามันจะใช้แล้วมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มันไม่ได้มีปัญหาสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนะ นอกจากจะเป็นพวกที่ใช้เป็นระดับองค์กรอาจจะมีปัญหา เรียกได้ว่าหัวเว่ยปัจจุบันเนี่ยใช้ Google ได้เกือบจะ 100%แล้วครับ ถ้าใครไม่ได้ติดใจเรื่องบริการ Google เนี่ย ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มมากๆครับ รุ่นตัว 70 Pro เนี่ยมือ 2 จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทถึง 17,000 ก็จะมีประกันเหลือนะลองหาดีๆ ส่วนรุ่นตัว Ultra เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆ ประกันเหลือเหมือนกัน ใครที่มองหามือถือกล้องเทพเนี่ยหัวเว่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ แบรนด์ที่ 2 ครับ Samsung สำหรับ Samsung เองเนี่ยก็จะเป็น Samsung Galaxy S24 Series ที่เป็นอดีตเรือธง เพราะว่าตอนนี้มี S25 มาแทนแล้ว ก็สำหรับ S24 เนี่ยยังหาซื้อได้แบบมือหนึ่งตามห้างนะ ราคาก็อยู่ประมาณ 31,000 สามารถหาซื้อได้แบบมือหนึ่ง ส่วนมือ 2 เองเนี่ยผมจะมาแนะนำเลยตัว S24 Ultra เนี่ยจะเป็นอดีตเรือธงนะครับ สเปคเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้า S25 นะ แถมปากกาเนี่ยยังมีบลูทูธใช้งานกดชัตเตอร์กล้องได้ด้วย แต่ในตัวของ S25 เนี่ยปากกาไม่สามารถเป็นบลูทูธชัตเตอร์กล้องได้แล้วนะ เรื่องของงานวิดีโอ Samsung เนี่ยทำได้ดีมาตลอดครับ ใครที่ชอบ feeling การถ่ายวิดีโอในฉบับของ iPhone เนี่ยตัว Samsung Galaxy S24 Ultra เนี่ยงานวิดีโอ feeling คล้ายๆกับ iPhone เลยนิ่งๆ งานวิดีโอเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของ Android เนี่ยถ้าไม่นับ iPhone นะผมให้ Samsung เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็ในส่วนของเลนส์ซูมของ Samsung เนี่ยตัว S24 Ultra เนี่ยก็ทำได้ดีมากๆ เป็นมือถือระดับต้นๆ ที่สามารถซูมได้ชัดแล้วก็ซูมได้ดีด้วยครับ ของชิปตัวนี้ยังแรงแบบเหลือๆหลายปีเลย เพราะว่าตัวนี้ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ที่หน้าจอเป็น Dynamic AMOLED 120 Hz สายเกมเนี่ยตอบโจทย์แน่นอน แรม 12 GB ROM 256 แล้วก็จะมีตัว 512 มาให้ด้วย ในเรื่องของราคาที่ผมหาดูนะ ตัว 256 กับตัว 512 เนี่ยราคาไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ครับ ในราคามือ 2 นะ 19,000 ถึง 22,000 ที่ประกันยังเหลือเนี่ยคุ้มอีกตัวหนึ่งนะ ใครที่มองหามือถือเรือธงแต่มีงบไม่ได้สูงมากสัก 20,000 S24 Ultra เนี่ยโหดมากๆครับ แบรนด์ที่ 3 ครับ Xiaomi กันบ้าง Xiaomi ตอนนี้ก็จะมีตัวที่เป็นอดีตเรือธงก็จะเป็น Xiaomi 14 Series เพราะว่าตอนนี้เปิด 15 ไปแล้วสำหรับ Xiaomi 14 Series เองจะเริ่มต้นที่ตัว 14 Ultra ก่อนเลย 14 Ultra ตัวนี้ผมไป search นะ ราคามือ 2 นะครับอยู่ที่ 15,000 ถึง 18,000 บาท ซึ่งราคามือ 1 เองนะ Xiaomi 14 Ultra เนี่ยเปิดตัวที่ 49,000 นะ ราคามือ 2 ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 15,000 คือแบบมันหายไปโคตรเยอะเลยนะ ว่าด้วยเรื่องความคุ้มของ Xiaomi กันก่อนเลยครับสำหรับ Xiaomi เองเนี่ยถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ การเปิดตัวของเขาแต่ละตัวนี่คือจัดสเปคมาแบบยัด จนไม่รู้จะยัดอะไรแล้วอะแต่ในราคาที่แบบโคตรคุ้ม ยิ่งตัวล่าสุดที่เปิดตัวไปเป็น Xiaomi 15T ใช่ไหมที่มีการโทรผ่านสัญญาณวิทยุได้นะ แล้วก็สเปคต่างๆ คือแบบโคตรจัดเต็มอะแต่ราคาเปิดตัวมาที่ 15,000 บาท คือแบบ โหมันโคตรคุ้มอ่ะใครที่มีงบไม่ได้สูงมากอยากได้เรือธงอ่ะตัว Xiaomi 15T Series เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าไปจัดครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของ Xiaomi 14 Ultra กันสำหรับ Xiaomi รุ่นนี้ร่วมมือกับ Leica ครับ หลังจากที่หมดสัญญากับ Huawei Leica ก็มาอยู่กับ Xiaomi แทนครับ เรื่องของงานกล้องวิดีโอเนี่ยสู้ Huawei Samsung แล้วก็ iPhone ได้แน่นอนครับ ว่ากันด้วยเรื่องของความแรงกันบ้างตัวนี้ก็ยังใช้ชิปตัวท็อปเหมือนกัน ก็จะเป็น Snapdragon 8 Gen 3 แล้วก็ยังมาพร้อมกับ RAM 16 GB Storage 512 GB ครับ ในราคาที่หมื่นกว่าบาทได้ RAM 16 ROM 512 หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ถ้าไม่ใช่ Xiaomi เรื่องของการอัปเดต patch ความปลอดภัยครับ ตัวนี้คิดว่าน่าจะได้อีกประมาณ 3-4 ปีครับ ใครที่หามือถือเรือธงสักตัวหนึ่งนะครับ ในงบประมาณ 18,000 เนี่ย ตัว Xiaomi 14 Ultra ตัวนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจัดนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ Xiaomi 14T ครับ ตัวเนี้ยมือถือราคาหลักพันนะ หมายถึงราคามือสองนะ แต่ว่าสเปคเนี่ยยังราคาโคตรหลักหมื่นเลย รุ่นนี้ครับราคาบอกตรงๆว่าโคตรคุ้มครับ ใครที่มีงบ 8-9 พันอยากได้มือถือเรือธงตัวนี้จัดได้ครับ แถมตัวนี้ยังมาพร้อมกับ Leica เหมือนกับตัวอื่นๆด้วยนะ แล้วก็เรื่องของความแรงตัวนี้จะใช้เป็น Dimensity 8300 Ultra เรื่องของความแรงการเล่นเกมตัวนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนใช้งานได้ยาวๆ 3 ปีแน่นอนครับสำหรับการเล่นเกมนะ ส่วนถ้าเป็นใช้งานแบบชีวิตประจำวันการเล่นโซเชียลต่างๆอ่ะ 10 ปีบวกแน่นอนครับ ถ้าเป็นคนรักษาอุปกรณ์นะ ราคาสำหรับ Xiaomi 14T นะครับ รุ่น RAM 12 ROM 256 เนี่ย ที่ผมหาได้นะครับ แบบประกันเหลือด้วยนะ จะอยู่ที่ประมาณ 8-9,000 บาทครับ ใครที่มองหามือถือเรือธงพร้อมกับเลนส์ Leica ในราคาแบบหลักพัน ตัวนี้โคตรคุ้มครับ ลองไปหาดูได้ และนี่นะครับคือมือถือเรือธงของแต่ละค่ายที่ราคาแบบโคตรโหด ใครซื้อไปคุ้มแน่นอนครับ คือที่ผมไปหาดูที่ผมบอกว่าลองหาเครื่องที่มีประกันน่ะ เพราะว่า 1 คือเราจะได้อุ่นใจเราตรงที่ว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเกิดเครื่องมันมีปัญหาระหว่างที่เราใช้อ่ะ เราก็ได้เข้าสู่ service ได้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรหรือว่าทำอะไรมา เพราะเราไม่รู้แน่นอนว่าเครื่องที่เราซื้อมือสองมา ผ่านมือคนนั้นน่ะเขายำอะไรมาบ้าง เขาทำตกหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้าง เรามีประกันน่ะจะอุ่นใจกว่าครับ ใครที่เห็นราคาที่มันแบบถูกแบบแปลกๆ ถูกแบบเวอร์วังอ่ะ ก็ต้องระวังตัวหน่อยนะ เขาอาจจะอยากมาเป็นมิตรกับเราก็ได้นะ เห็นของถูกอย่าไปตาลีตาลนนะครับ เราต้องมีสติก่อนโอนกันนะครับ หรือว่าถ้าจะเอาแบบชัวร์ๆเลยอ่ะ นัดรับครับ จะเป็นอะไรที่ดีที่สุด และก็สำหรับคลิปนี้ครับผม SpecIT ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ